โรคความดันโลหิตสูง ส่วนใหญ่เกิดจากกรรมพันธุ์และการแข็งตัวมากขึ้นของหลอดเลือดตามช่วงวัยครับ มีส่วนน้อยที่เกิดจากอาการร่วมจากโรคอื่น เช่นโรคอ้วน หรือเกิดจากพฤติกรรมในการใช้ชีวิต เช่นการกินการพักผ่อนความเครียดเป็นต้นครับ อาหารที่ช่วยลดความดันโลหิตมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง อาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ มีสารต้านอนุมูลอิสระ สอง อาหารที่มีโพแทสเซียม ที่จะไปช่วยรักษาสมดุลระหว่างโซเดียมและโพแทสเซียมในร่างกาย สาม อาหารที่ต้านการอักเสบ สี่ อาหารที่ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น ห้า อาหารที่ช่วยให้น้ำเลือดไม่หนืดไม่ข้นมากไป ทำให้เลือดหมุนเวียนได้ดีครับ นอกจากการเลือกกินอาหารที่ช่วยลดความดันโลหิตสูงแล้ว เราต้องเลี่ยงอาหารที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงด้วยครับ ได้แก่อาหารที่มีองค์ประกอบของโซเดียมมากเกินไป เช่น อาหารที่ใส่ผงชูรส ใส่สารกันบูด อาหารที่ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวหลอดเลือดอักเสบ คือน้ำตาลและอาหารที่ผ่านการผัดทอดครับ หรือสรุปสั้นๆง่ายๆ คือลดละเลี่ยงอาหารที่รสจัด อาหารรสหวานมันเค็มครับ ไปดูรายละเอียดอาหารกันเลยครับ อาหารที่มีไขมันโอเมก้าสามสูง ช่วยให้เกิดสมดุลระหว่างโอเมก้าสามและโอเมก้าหก เพราะอาหารที่เรากินส่วนใหญ่จะมีไขมันโอเมก้าหกเยอะเกิน ซึ่งโอเมก้าหกเนี่ยครับ ถ้าเราได้รับจากอาหารมากไป จะทำให้เลือดหนืดขึ้น ทำให้หัวใจต้องออกแรงปั๊มเลือดแรงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เกิดความดันโลหิตสูงครับ ส่วนโอเมก้าสามจะทำให้เลือดมีความเหลวครับ ช่วยลดการแข็งตัวของเลือด ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือดได้ครับ ไขมันโอเมก้าสามมีอยู่มากในปลาและธัญพืชบางชนิด เช่นปลาที่มีไขมันมาก ปลาทะเลน้ำลึก เช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า หรือปลาทู อย่างปลาน้ำจืดก็ปลาดุกปลาช่อนครับ เมนูปลาควรเลี่ยงที่เป็นเมนูทอดหรือผัดครับ เพื่อเลี่ยงไขมันทราน โอเมก้าสามยังมีมากในงาขี้ม้อน เมล็ดแฟก เมล็ดเจีย ข้อควรระวังสำหรับการทานอาหารที่มีไขมันโอเมก้าสามนะครับ คือผู้ที่กินยาละลายลิ่มเลือด ต้องปรึกษาแพทย์ในการเลือกกินอาหารที่มีโอเมก้าสามสูงนะครับ ข้าวและธัญพืชที่ไม่ขัดสีหรือขัดสีน้อย ซึ่งจะให้วิตามินแร่ธาตุและใยอาหารที่สูงครับ เช่นข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวโพด ธัญพืชอย่างเช่นเมล็ดฟักทอง ควีนัว ลูกเดือย ข้าวฟ่าง ลำข้าวบด เมล็ดงาครับ อาหารกลุ่มนี้นอกจากมีแร่ธาตุที่สูง ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงเลือด ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน สมุนไพรขมิ้นชัน ขมิ้นชันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ชะลอการเกิดโรคหลอดเลือดแข็ง มีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือด จึงช่วยลดความดันโลหิตได้ครับ นอกจากนั้น ขมิ้นชันยังช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนในระบบโรคหัวใจ และหลอดเลือดจากการเป็นเบาหวานด้วยครับ ข้อควรระวังสำหรับคนที่กินยารักษาโรคอยู่แล้วนะครับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะขมิ้นชันอาจมีฤทธิ์เสริมหรือต้านกับยาได้ครับ อาหารที่มีแร่ธาตุแมกนีเซียมสูง แมกนีเซียมช่วยให้หลอดเลือดและอวัยวะที่มีการหดและขยายตัวได้ มีความยืดหยุ่นขยายตัวได้ดีขึ้น เมื่อหลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดี ทำให้ความดันลดลงครับ แมกนีเซียมมีอยู่ในผักใบเขียว โดยเฉพาะผักสีเขียวเข้ม เช่น ผักแคล ปวยเล้ง ผักโขม คะน้า บรอกโคลี ผักบุ้ง หรือตำลึงครับ แมกนีเซียมยังมีอยู่ในปลาที่มีกรดไขมันสูง เช่น ปลาแซลมอน แมคเคอเรล ปลาทู ปลากระพง ปลาเก๋า ปลาทับทิมครับ อาหารที่มีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมช่วยลดความดันโลหิตได้โดยตรงเลยครับ แต่ควรกินอย่างพอดี ไม่กินมากเกินไป โดยเฉพาะคนที่มีความดันต่ำ หรือเป็นโรคไตเรื้อรัง ควรควบคุมอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง ควรกินแต่น้อยหรือปรึกษาแพทย์ก่อนครับ ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงได้แก่ แก้วมังกรทั้งที่มีเนื้อสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ กล้วยทุกชนิดเลยครับ มะม่วงสุก แคนตาลูป ส้ม ขนุนและทุเรียนครับ ผักที่มีโพแทสเซียมสูงได้แก่ ผักคะน้า บรอกโคลี กะหล่ำดอก ผักโขม กวางตุ้ง มะเขือเทศ แครอทครับ นอกจากอาหารตามที่ดอนได้กล่าวมาแล้ว ยังมีวิธีปฏิบัติตัวง่ายๆคือ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอครับ หลีกเลี่ยงความเครียดความกังวล เลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูง เลี่ยงอาหารทอดครับ ออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพดี สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัดสินใจ และพบกับเนื้อหาด้านสุขภาพดีๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับ